ภัยอะค่ะ มันอาจจะเป็นอันตรายแต่ทำไมครั้งนี้ท่านถึงคิดว่ามันถึงเวลาที่ท่านต้องเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อหกปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะเปิดเผยนะครับ ผมได้พูดไปเปย ไปกับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย หลายสำนัก แต่พอผมพูดไป ไม่มีใครกล้านำไปเขียน ไม่มีใครกล้านำไปเปิดเผย แล้วก็ในโซเชียลมีเดียว่าทำไมไม่กล้าแฉ นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเป็นคนจริงนะครับ พูดไปแล้วเนี่ยผมจะรักษาคำพูด ผมก็พูดเปิดเผยแต่เมื่อไม่มีผลตอบรับไม่กล้านำเสนอการพูดไปนั้นมันก็เปล่าประโยชน์มันก็ปลิวไปในอากาศมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวที่ให้ประชาชนได้รับทราบได้นะครับผมรอเวลามานาน ใครก็ได้ก็แล้วแต่ที่จะรับข้อมูลจากของผมเนี่ยไปผมยินดีอย่างยิ่ง นะครับที่สุดก็เป็นตามที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวถึงนะครับและผมก็ยินดีมากนะครับที่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลนะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นำเรื่องคดีค้ามนุษย์เนี่ย ไปอภิปราย ในสภาซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า อภิปรายได้เพียงนิดเดียวเองเท่านั้นเองแต่แค่นั้นผมก็ยินดีแล้วครับมันก็สร้างพลังใจว่าเอ้ยสักวันหนึ่ง คงจะมีใครนะ เอาไปขยายตรงนี้ไป ไม่ให้สิ่งที่ผมรับรู้อยู่เนี่ยมันตายไปพร้อมๆกับผม เพราะ ระบบแบบนี้มันกัดกินประเทศไทยมันเนิ่นนานแสนนานแล้วแล้วทุกคนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วเรายังยอมรับอีกหรือไม่แม้กระทั่งขณะนี้ก็ยังคุยกันว่าคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย พูดไปแล้วเนี่ยจะเกิดอันตราย ใครล่ะจะทำให้เกิดอันตราย ใครที่แผ่รังสีอำมหิตมาเนี่ย สื่อมวลชนทั้งหลายทั้งประเทศไทยเนี่ย กล้าไหมที่จะหาว่าเฮ้ยไอ้ที่มันอันตรายนี่คืออะไร เฮ้ยพูดไปแล้วทำให้ต้องอันตรายทั้งทั้งนี่คือความจริง นี่คือระบบที่มันทำลายประเทศชาติของเราจริงๆ แล้วท่านทั้งหลายเนี่ยไม่รักประเทศชาติของมันเราเหรอทุกคนกลัวตายกันหมดใช่ไหมแล้วก็ไม่พูดแต่ที่สุดแล้วเนี่ยสื่อมวลชนก็จะต้องตายเหมือนกันนะครับในลักษณะแบบเดียวที่ผมต้องเจอเหมือนใครก็ต้องเจอครับดังนั้นเนี่ย คำทำไมถึงผมต้อง ต้องหนี แน่นอนครับ ก็เนี่ยเหตุผลตรงนี้นะครับ เพราะพอพูดเปิดเผยไปใครก็ ไม่กล้า และที่สุดคงจะเห็นแล้วนะครับว่าก็ไอใบสมัครแผ่นนั้นนะครับ ตรงนั้นแหละครับเป็นคำตอบทั้งหมด ทำให้ผมตัดสินใจง่ายอ๋ออย่างนี้นี่เองครับก็คงไม่ต้องขยายความอะไรมากไปกว่านี้แล้ว